เมื่อความรักต้องเจอกับการพลัดพราก ในชีวิตเราไม่ว่าความรักนั้นจะมั่นคงเพียงใด ก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อถึงวันที่ต้องพลัดพราก หัวใจเราจะเดินต่ออย่างไร ลองมาฟังเรื่องจริงในสมัยพุทธกาลว่าผู้คนในวันนั้นเขาก้าวผ่านความเจ็บปวดจากการสูญเสียอย่างไร กับบทเรียนพุทธกาล ในสมัยพุทธกาล เจ้าชายอชาตศัตรูเป็นรัชทายาทแห่งกรุงมคธ ตั้งแต่วัยเยาว์พระองค์ผูกพันอย่างลึกซึ้งกับพระเทวทัต พระญาติผู้ใกล้ชิด พระเทวทัตดูแลเอาใจใส่เจ้าชายราวกับน้องแท้ๆ คอยฝึกฝนทั้งศิลปะการปกครองและการต่อสู้ ความรักและความไว้วางใจระหว่างทั้งสองแน่นแฟ้นจนไม่มีใครคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความทะเยอทะยานของพระเทวทัตนำพระองค์ไปสู่เส้นทางที่ต่างออกไป พระเทวทัตต้องการอำนาจและเกียรติยศเกินกว่าที่มี จึงวางแผนช่วงชิงอำนาจจากพระพุทธเจ้าและพระเจ้าพิมพิสาร เพื่อให้แผนสำเร็จ พระเทวทัตต้องการให้อชาตศัตรูร่วมด้วย เจ้าชายอชาตศัตรูตกอยู่ระหว่างความผูกพันและหลักธรรม หัวใจฉีกขาดระหว่างความรักในอดีตและความถูกต้องในปัจจุบัน ท้ายที่สุด เมื่อความจริงปรากฏว่าแผนของพระเทวทัตเต็มไปด้วยการเบียดเบียน เจ้าชายอชาตศัตรูจำต้องตัดขาดความสัมพันธ์ แม้หัวใจจะเจ็บปวดอย่างที่สุด พระพุทธเจ้าทรงให้โอวาทว่า ความผูกพันที่ตั้งอยู่บนความหลง ย่อมพาใจให้ทุกข์ แต่ความผูกพันที่ตั้งอยู่บนความเมตตาและปัญญาจะพาใจให้เป็นอิสระ การตัดขาดครั้งนั้น แม้ทำให้เจ้าชายสูญเสียบุคคลที่รัก แต่ก็ทำให้พระองค์พ้นจากการร่วมทำผิด และได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงต้องไม่พาเราไปสู่ทางที่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น ความรักและการพลัดพรากเป็นสิ่งคู่กัน เราอาจไม่ควบคุมให้ใครอยู่กับเราได้ตลอดไป แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะรักอย่างไร เพื่อไม่ให้วันที่ต้องจากกันทำลายหัวใจของเรา เรื่องราวในสมัยพุทธกาลอาจผ่านมานับพันปี แต่บทเรียนของวันนั้นยังใช้ได้เสมอในวันนี้ ปัญหาไม่ได้ใหญ่ขึ้น ถ้าใจเรากว้างพอจะโอบมันไว้ และทุกเรื่องย่อมมีทางเดินออกเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับอีกหนึ่งเรื่องจริงในพุทธกาลที่อาจเปลี่ยนวิธีมองโลกของเราไปตลอดกาล ฝากกดติดตามกดไลค์หรือแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่อาจต้องการทางออกนี้เหมือนๆกับเรานะคะ